ส่งประกันสังคม 16 ปีนะครับ ปีหน้าจะครบ 55 ปี อยากได้เป็นเงินบำเหน็จเงินก้อนจะได้หรือเปล่านะครับ นี่อยากได้เป็นเงินสดนะ อยากได้เป็นก้อนมาเลยนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าส่งมา 16 ปีเนี่ยนะครับ มันเกิน 180 เดือนแล้ว เพราะนั้นได้รับเป็นบำนาญชราภาพ เพราะสิทธิ์เงื่อนไขนะครับ การเกิดสิทธิ์บำนาญชราภาพคือส่งเงินสมทบมาไม่น้อยกว่า 180 เดือน ไม่ว่า 180 เดือนจะติดต่อกันหรือไม่ แล้วก็มีอายุ 55 ปีบริบูรณ์ ความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง 3 ข้อนี้ครบเงื่อนไขนะครับ ได้รับเป็นบำนาญชราภาพนะครับ ไม่สามารถที่จะได้รับเป็นบำเหน็จได้ ไม่สามารถได้เป็นเงินก้อนนั่นเองนะครับ เพราะอะไร เพราะว่าณตอนนี้นะครับ ในส่วนของ 3 ขอที่ มีข่าวกันดังๆในช่วงปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ยังไม่ ออกมาเป็นกฎกระทรวงหรือเป็นร่างของประกันสังคม เพราะนั้นจึงยังไม่ออกใช้นะครับ พอยังไม่ออกใช้เนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะเลือกบำเหน็จหรือบำนาญชราภาพได้นั่นเอง เพราะนั้นมันก็ต้องได้รับเป็นบำนาญตามสิทธิ์และเงื่อนไขนะครับ แต่ถ้าเกิดออกมาอีกทีเนี่ย นะครับ เป็นอีกเรื่องนึงนะ ณ ตอนนี้มันยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ยังเป็นแบบนี้อยู่ เพราะฉะนั้นพอเลือกไม่ได้เนี่ยนะครับ เลือกไม่ได้นะครับ ก็ถ้าไปยื่นขอนะครับ ได้รับเป็นบำนาญแน่นอนนะครับ ในส่วนของสิทธิประโยชน์นะ ใน ส่วนของ3ขอนะครับ ที่เราพูดถึงกันหรือพูดถึงกันบ่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นขอเลือกขอคืนขอกู้เนี่ยนะครับ ไอ้3ขอเนี่ย ข้อที่1นะครับ ข้อขอเลือกนะครับ ขอเลือกเนี่ยจะตอบโจทย์นะครับสำหรับใครที่อยากได้บำเหน็จเงินก้อน แม้จะส่งเงินสมทบครบตามเงื่อนไขการได้รับบำนาญนะครับ เพราะข้อนี้สามารถเลือกได้ว่าคุณจะได้รับเป็นบำเหน็จหรือบำนาญนะครับ ได้รับเป็นบำเหน็จเนี่ยมันจะได้รับผลประโยชน์ของ เงินที่คุณส่งไปเอง แล้วก็เงินจากนายจ้างนะครับ แล้วก็บวกผลประโยชน์นะครับ ดอกผลที่ประกันสังคมนะครับ จะให้คุณนะ ซึ่ง 3 ประการนี้จะกลายเป็นบำเหน็จเป็นก้อนเดียวนะครับ ให้เงินคืนไป เพราะหลายท่านเนี่ยถามกันเข้ามาเรื่องการขอรับเป็นบำเหน็จเงินก้อน คืออยากได้เป็นเงินก้อนมากกว่าเป็นบำนาญนะครับ อยากไปบริหารจัดการเอาเอง ซึ่งผมมองว่าไอ้เรื่องขอเลือกเนี่ยเป็นเรื่องที่ น่าสนใจแล้วก็เราควรจะเลือกได้นะครับ แต่ก็เห็นความตั้งใจของทางประกันสังคมเองที่เขาออกแบบรูปแบบ นะครับ การได้รับบำเหน็จบำนาญมาเนี่ยเพื่อให้ตอบโจทย์ณ ตอนนั้นนะครับ คือเขาอยากให้ ในช่วงบั้นปลายนะครับ ในช่วงเกษียณอายุเรานะครับ ในฐานะ คนที่อายุเยอะเนี่ยนะ นะครับผ่านการทำงานมาอย่าง ตรากตรำนะครับได้รับเป็นบำนาญที่จะช่วย ค้ำจุนนะครับในแต่ละเดือนในช่วงบั้นปลาย นะครับจะได้ไม่หมดซะก่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดได้รับเป็นบำเหน็จนะเป็นเงินก้อน อาจจะหมดเร็วอะไรเงี้ยทางประกันสังคมด้วยแนวคิดเนี้ยก็เป็นแนวคิดที่ดีนะครับแต่ผมมองในอีกมุมนึงนะและหลายๆท่านก็คงจะมองในอีกมุมนึงด้วยว่าการเลือกได้นะครับเนื่องจากมันเป็นเงินของเราเนาะเราก็ควรจะมีสิทธิ์ในการเลือกว่าจะเป็นบำเหน็จหรือบำนาญเพราะบางคนเนี่ย มันจำเป็นจะต้องประกอบอาชีพหลังเกษียณในยุคการทำงานในการทำงานเอกชนนะครับ เขาก็คงไม่อยากจะเกษียณหรอกแต่ด้วยเพราะว่าบางทีเนี่ยทางโรงงานอุตสาหกรรมเองนะครับหรือบริษัทเองเนี่ยเขามีนโยบายในส่วนของ อายุครบเท่านี้ก็ต้องเกษียณอายุไปนะครับ ซึ่งพอเกษียณอายุมาเนี่ยเงิน เก็บมันอาจจะไม่เพียงพอในการดำรงชีวิตหลังอายุ55หรือหลังอายุ60แล้วแต่นะครับมันไม่พอพอไม่พอเนี่ยมันก็ต้องประกอบอาชีพอะไรสักอย่างนะครับคงไม่ได้ทำเพื่อร่ำรวยอะไรหรอกแต่ทำเพื่อประคับประคองชีวิตในช่วงเวลาที่เหลือนะครับให้อย่างมีความสุขให้ กินใช้ นะครับได้อย่างไม่ อดไม่อยากนะครับเพราะนั้น ถ้าได้เป็นบำเหน็จมันก็จะมีเงินที่สามารถเอามาบริหารจัดการแบ่งส่วนหนึ่งไปลงทุนนะครับอีกส่วนหนึ่งเก็บเอาไว้เป็นสำรองนะครับ อย่างนั้น ก็อาจจะเหมาะสมกับบางมุมนะครับของผู้ประกันตนบางท่าน นั่นเองนะเพราะนั้นณตอนนี้มันยังทำไม่ได้นะครับ ก็ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขนะส่วน3ขอจะมาเมื่อไหร่ตอบคำถามไม่ได้เลยนะตอนนี้นะครับก็ต้องรออย่างเดียวนะฝากกันไว้นะครับ ก่อนจากกันนะครับผู้ประกันตนทุกท่านนะครับทราบหรือไม่ว่าผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปเช็คข้อมูลนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อมูลการนำส่งเงินสมทบหรือการตรวจสอบสิทธิการรักษานะครับว่าอยู่โรงพยาบาลไหนอยู่สถานพยาบาลไหนหรือการขอเปลี่ยนสถานพยาบาลประวัติสิทธิประโยชน์ทดแทนคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพประวัติการทำธุรกรรมผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับตรวจสอบข้อมูลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์หรือการแจ้งประสบอันตรายเนื่องจากการทำงานนะครับและระบบทันตแพทย์ผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th นะครับสามารถที่จะเข้าไปได้เลยนะและใครไม่รู้ว่าเราส่งงวดนะครับส่งงวดมากี่งวดส่งเงินสมทบมากี่งวดก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับเนี่ยสามารถเข้าไปดูรายละเอียดนะครับในส่วนของการคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพนะครับเข้าไปดูว่ามีการนำส่งนะครับมาตรา 33 ส่ง งวดละเท่าไหร่ส่งเงินสมทบเท่าไหร่นะครับ เข้าไปดูได้เลย แล้วก็บำเหน็จตอนนี้นะครับมันเท่าไหร่ ส่วนของนายจ้างเป็นอย่างไร ส่วนของลูกจ้างเป็นอย่างไร นะครับ หรือเข้าไปดูประวัติการใช้ ประโยชน์ทดแทน ไม่ว่าจะเป็นกรณีว่างงาน เจ็บป่วยหรือทันตกรรมก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ว่ามีการรับเงินกรณีว่างงานแล้วหรือยังวันไหนเมื่อไหร่รับกี่ครั้งแล้วนะครับ นะก็สามารถทำได้ เพราะนั้น ประโยชน์พวกนี้นะครับ ผู้ประกันตนทุกท่านสามารถเข้าไปดูได้เลยนะไปสมัคร สมาชิกโดยใช้รหัสบัตรประจำตัวประชาชนของทุกๆท่านนั่นแหละนะครับ แล้วก็เข้าไปดู หรือนะครับสะดวกยิ่งกว่านี้นะครับ ผ่านแอดไลน์ SSO ไทยสแกน QR Code ที่อยู่ทางหน้าจอนี้ ก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้าไปเช็คได้เหมือนกันนะ เข้าไปเช็คสิทธิ์ครบจบในที่เดียวผ่านแอดไลน์นะครับของประกันสังคมนะ เช็คเงินสมทบชราภาพเหมือนกัน เงินสมทบผู้ประกันตน ประวัติการเปลี่ยนโรงพยาบาล การแจ้งเปลี่ยนโรงพยาบาล การเบิกสิทธิประโยชน์อื่น ๆ หรือจะไปดูสิทธิประโยชน์มาตรา 33 39 40 วิธีการสมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา 39 มาตรา 40 การเบิกสิทธิประโยชน์ช่องทางการชำระเงินสมทบ หรืองานทะเบียนและเงินสมทบ มาตรการเร่งด่วนอื่นๆนะครับหน้าจอจะเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับ เข้าไปดูได้เลยนะ ไปดูว่าเงินสมทบคุณเท่าไหร่แล้ว เงินบำนาญชราภาพเท่าไหร่แล้ว หรือไปเปลี่ยนโรงพยาบาลเองได้เลย นะครับ ก่อนจากกันนะฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และใครมีเรื่องราวเกี่ยวกับประกันสังคมนะครับ สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเข้ามาได้ คอมเมนต์สอบถาม คอมเมนต์แลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ของท่านๆนะครับ คำถามของท่านๆ จะเป็นข้อมูลที่สำคัญให้กับผู้ประกันตนคนอื่นๆนะครับ ได้ รับรู้รับทราบกันนะครับ คลิปนี้ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณที่ติดตามกันมาอย่างยาวนานนะครับ แล้วก็ติดตามกันทุกๆคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ